สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ผม Targamemer เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็เป็นคลิปที่สี่แล้วนะครับ ที่เราได้ทำเกี่ยวกับเกม MapleStory R Evolution นะฮะ โอเคครับ วันเนี้ยผมก็เพิ่งปลดล็อกเนาะเวลหนึ่งร้อยสิบสองนะครับ ก็พลังลบตอนนี้อยู่ที่ อ่าล้านห้านะครับเพื่อนๆ ก็ถือว่าน้อยมากนะ ในเซิร์ฟผมเซิร์ฟสี่อ่ะ เออ อันดับหนึ่งแม่งไป ไปแปดล้านแล้ว คือพลังแบบโอเวอร์มาก โอเวอร์มาก เวอร์สุดๆครับ เซิร์ฟผมเนี่ยก็มีแต่นักเติมทั้งนั้นเลย โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึง dungeon ใหม่นะครับ ก็คืออเวจีมืดมิดนะครับ ก็เอาไว้ drop rune นะเพื่อนๆนะ เมื่อเพื่อนๆเวลหนึ่งร้อยสิบสองก็มันจะปลดล็อก rune ครับผม rune ก็บวกค่า status นะครับ ตอนนี้ก็ได้ rune ฟรีมานะ ผมก็เพิ่งใส่แค่ตำแหน่งเดียวนะครับ แล้วเราลองไปดูกันเนาะ ก็จะมีร้านค้าอเวจีเนี่ยที่เราต้องไปลงดันเนาะ ดันล่าบอสเนี่ยเพื่อรับเหรียญมาซื้อ rune นะครับ โอเค เราลองไปลง dungeon กันครับเพื่อนๆ dungeon อเวจีมืดเนี่ยก็จะใช้ตั๋วในการลงแทนจำนวนครั้งต่อวันนะครับเพื่อนๆก็สามารถลงได้กี่ครั้งก็ได้นะ ตามตั๋วที่เรามีเลยตอนนี้ผมก็มีสามร้อยยี่สิบตั๋วเนาะ คะแนนปัจจุบันก็มีอยู่หนึ่งคะแนน อ่ะ โอเค เราไปลงกันครับ แนะนำพลังลบเนาะ ก็อยู่ที่ล้านสอง อันนี้ผมล้านห้าก็ลงได้สบายครับผม โอเค บอสก็ค่อนข้างเท่เลยนะ อื้อหือ เป็นงู งูแห่งความมืดมิด เจอธนูคลาสสามดิ โอ้โห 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 โอเคครับ แต่สังเกตเลือดบอสไหมเพื่อนๆ ก็ตีช้าอยู่นะ ถือว่าผมตีช้าอยู่นะ ขนาดแบบพลังลบเราเยอะขนาดนี้นะ แต่ยังตีช้าอยู่บอสเวลร้อยสิบสองนะครับเพื่อนๆ โอเคก็จะมันก็จะเสกลูกน้องมาด้วยเนาะ ก็ค่อนข้างตีสักพักนึงเลยแหละ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็อยาก สองพัน sub เร็วๆนี้นะฮะเพื่อนๆ ใครอยากเล่นเซิร์ฟเดียวผมก็มาที่ เอส สี่ นะเพื่อนๆนะ หืม บอสแบบอึดจัด อึดจัด อึดสุดๆ โหแม่งเลือดเลือดแบบเพิ่งได้ครึ่งหลอดอะเพื่อนๆ โอ้ ตีตีก็ถือว่าบอสตีแรงพอสมควรเนาะ แต่ก็เราก็ยังยืนยืนยืนอยู่ในดันไหว ไม่ถึงกับตาย แต่ก็ หืม ถือว่าตีบอสนานมากเพื่อนๆ ถ้าแบบใครที่แบบว่าไม่เน้นพลังโจมตีเยอะๆเนาะ เน้นอึดอะ ผมว่ามีหมดเวลาอะ พอบอสแม่ง ยืนแบบ ยืนอึดมาก สามนาทีนะ นี้ผ่านไปเกือบ <laughs> เกือบสองนาทีนะเพื่อนๆ บอสยังเลือดไม่หมดครับผม ผมว่าถ้าเป็นแนวแนวนอนเหมือนเดิมน่าจะดีกว่านะ เป็นแนวตั้งแล้วรู้สึกว่าภาพมันแคบไปนิดนึง เป็นระบบนี้ก็ได้แต่เป็นภาพแนวนอนผมว่าน่าจะน่าจะดูสนุกกว่านี้นะ โอเค เราก็ปาดบอสลงเรียบร้อยนะครับ ก็ได้มา ยี่สิบ เหรียญ แล้วก็จะได้ไอ้นี่ด้วยนะ set up ขั้นของอาวุธด้วยนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ด้วยนะเพื่อนๆ ก็ได้เงินมา สิบเค นะครับ ก็สามารถลงซ้ำได้เรื่อยๆเลยตามจำนวนตั๋วเรานะครับ ส่วนคะแนน อเวจี ก็นี่เลยในร้านค้า อเวจี นะ แต่ร้านค้า อเวจี ค่อนข้าง ขายแพงอยู่นะ รูน สองดาวนี่ สองพัน เลย รูน หนึ่ง ดาวนี่อยู่ หนึ่งพัน นะเพื่อนๆ ก็ผมไม่รู้นะว่ามีใครลงแล้วสามารถ drop ได้ rune มาหรือเปล่า แต่ผมไม่ได้ rune เลยนะเพื่อนๆนะ ยังไม่ได้ rune เลย หรือเราต้องตีนี่เราน่าจะต้องตีไปหกครั้งอะถึงจะได้ rune เนาะ การันตีเปิดกล่อง รอลุยครั้งหนึ่งครับ ดูว่าจะได้ rune ไหม บอสแบบค่อนข้างอึดนะเพื่อนๆก็ต้องใช้เวลาเกือบสองนาทีทุกครั้งเลยอะเพื่อลงบอสนะเพื่อนๆนะ สองนาทีฝ่าด้วยแหละ อึดจัด ดีเรายังยืนไหวอะถ้ายืนไม่ไหวนี่ตาย ไม่ผ่าน โอเค อย่างน้อยก็ได้อุปกรณ์อัพขั้นได้ rune ไหมไม่ได้อะ ไม่ได้ rune เลยละ โอเควันนี้ผมลงไปสามครั้งแล้วนะ rune ไม่ตกเลยอ่ะเขาคงต้องตีให้ครบหกครั้งนะผมว่าถึงจะได้ rune เนาะอ่ะเราลองไปดูครั้งสุดท้ายเนาะครั้งที่สี่ของเรานะครับเพื่อนๆว่าเราจะได้ rune ไหมก็ขอให้มันได้นะไม่ต้องถึงขั้นเปิดกล่องหรอกแล้วถึงค่อยได้ rune เนาะ โอ้โห rune อัพขั้นค่อนข้างออกยากมากเพื่อนๆมันก็จะมีนี่นะ rune หนึ่งก็จะบวก เอ ที เค Def นะครับแล้วก็ เอ ที เค Power rune สองก็จะเป็น เอ ที เค เอช พี แล้วก็ Crit Damage นะครับ rune สามก็จะเป็น Def เอช พี เอ ที เค Power นะก็ rune ไหนก็ดีหมดแหละผมว่า ขอให้ได้สัก rune นึงอันเนี้ย โอกาส drop ทำไมไม่ตกเลยอ่ะผมลงไปสี่ครั้งแล้วนะ มามาดูครั้งนี้ว่ามันจะตกไหมครับเพื่อนๆ โอเค เคลียร์ด่านนะครับเพื่อนๆ ก็ไม่เห็นรูนแม้แต่นิดเดียวนะ ได้แต่อุปกรณ์อัพขั้น โอเค เย็ดเป็ดลงไปสี่ครั้งนะครับ ไม่ได้รูนเลยสักครั้งนะครับ ก็ถือว่าแบบโอ้โห ดันเจียแบบเกลือจริงๆ ดันเจียนี้ ได้ หินอัพ <laughs> โอเค ได้หินซื้อของในร้านค้าเวจีมาแค่แปดสิบนะเพื่อนๆ ลงไปทั้งหมดสี่ครั้งนะ โอ้ย เกลือมากนะครับ แล้วก็เป็น เศษอุปกรณ์ที่ ที่เราแบบมีอยู่แล้วอะ่ะ อืม ก็ค่อนข้างเกลือเลย ดัน ดันเจียนี้เนาะ อเวจี เกลือมากสำหรับผมนะครับเพื่อนๆ โอเคนะเราก็ แป๊กไปวันนี้นะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของผมนะครับ Targamemer ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปให้ผมด้วยนะครับ ขอแค่กดไลค์กด subscribe ก็พอครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ